หาอะไรแล้วรับล่อ
อุ้ยเธอ
ใส่กางเกงอะไร
ถอดกางเกงแล้วจะ
ปิดดีๆนะ
ไม่ใช่หาดีท็อก
แล้วทาอะไร ทาอะไรตรงหน้าเนี่ย
ไอ้นี่มาร์กไอ้หน้ามันลอกไง
อ๋อ
เธอก็หาดีท็อกไม่เจอ หมดแล้วหรอ อย่าบอกนะว่าที่มาบ้านเราคุณต้าคุณนุชไอ้น้องมาคุณเด้เด้เขากินหมดแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นกล่องนี้ป่ะลองแกะดู
ไหน
มันกล่องสุดท้ายที่เรากินวันนั้นเนี่ยเราเราเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อันนี้ใช่ป่ะ
คุยกันสับเมื่อกี้กับพี่อาร์ตเดินหาพัก โอ้ยนี่โอเค ชีวิตรอดแล้ว
โชคดีนะเนี่ย
ชีวิตรอดแล้ว
ดีนะที่เอามาที่เอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าตัวแทนเหมือนพี่ดาแกสั่งบ่อยไงก็เลยเอามาไว้
อ๋อโชคดี
แม้แต่ก่อนไม่กิน ดีท็อกฉันดีมาก
ไม่
ไม่ยอมกินจ้ะไม่เชื่อแล้วก็แบบว่าดีจริงเหรอเธอกินจริงหรือเปล่าเธอขายนี่เธอกินไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เขา ไม่ใช่เขากลัวว่าไอ้นี่กลัวว่ามันจะถ่ายเยอะ
กลัวจะท้องเสียอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่แต่มันก็ถ่ายเยอะมันทำให้ตื่นเช้าแต่มันก็ดีอะมันทำมัน
แต่แต่ท้องเสียไหมแต่ปวดบิดไหม
ไม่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 ถ่ายปกติแต่ผมถ่ายเป็นคนถ่ายง่ายแล้วนะ
อืม
มันก็ถ่ายเหมือนเราปกติเลยแต่แค่มันออกเยอะ ออกเยอะจนเราหิวหิวใหม่เลย
มันมีความรู้สึกว่าเหมือนที่เรากินไปเยอะๆเนี่ยมันออกมาหมดไหม
หมด
เคยเคยสังเกตปะเวลาที่กินอะไรเกี่ยวกินผัก
ให้พูดให้พูดตรงๆนะ
ไม่ไม่ผักหรือว่าอะไรที่มันเป็นกากอ่ะ
อ่ะ
มันออกซันเห็นปะ
ให้พูดตรงๆนะอันนี้ไม่ทะลึ่งหรือว่ามาให้มันพูดทุเรศเลยนะผมเคยถ่ายแล้วผมหันไปมอง
มันฟูไหม
ใช่มันเยอะ
และและแล้วที่มันฟูรู้ไหมเพราะอะไร
ครับ
ไขมันซันลองเทน้ำมันใส่ใส่ในน้ำดูนะ เข้าใจปะ ถ้าเราเทพวกอาหารมันมันจะมันจะไม่ฟูแต่ถ้าเราเทน้ำมันอะน้ำมันพืชอะ
ครับ
ใส่ในน้ำแล้วน้ำมันมันจะลอยบนน้ำ นั่นคือไขมัน ที่ที่ขับออกไปที่ถ่ายออกไปมันคือไขมัน
ครับ
ที่มันมันทำให้เราไม่อ้วนอะเวลาที่เรากินไอ้ตัวเนี้ย
ก็อยากแนะนำทุกคนครับอันนี้ไม่ได้ขายของหรือไม่ได้อะไรนะผมหาจริงๆอย่าง
เอาคลิปนี้ไม่ขายคลิปนี้เอาคนที่กินแล้วแบบ
ใช่ใช่ใช่กินแล้วก็บอกกันเพราะว่าผมมาเดินหาตั้งนานแล้วบอกว่าเธอ
เป็นยังไงบ้าง อืม
หาไม่เจอหาอะไรบ่นอยู่ตรงนี้แหละแล้วเขานั่งร้องเพลงอยู่เอาเป็นว่าดีท็อกสำหรับผมนะผมก็ตอนแรกก็แบบไม่เอาไม่เอาพอลองกินแล้วมันก็ไม่ทำให้เราได้ถ่ายเยอะ อ่ะอย่างผมแล้วคนหัวดื้อ ตอนนี้ทานแล้ว ลองดูครับหันมาสนใจดีท็อก
อืม ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้แม่โอ๋ก็กินตลอดเพราะแม่โอ๋เป็นคนที่ถ่ายยาก
พราว ใช่แม่กินตลอด
แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายเป็นอ่าท้องผูกหรือว่าเป็นน้องลิซซี่ดวงนะคะก็พิมพ์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราเน้นรีวิวเราไม่เน้นเราไม่เน้นขายเนาะแต่ถ้าใครที่อยากซื้อก็ บอกปัญหามาว่าเป็นปัญหาแบบไหน
ครับผม
เรามีกล่องเล็กให้ทดลองกล่องเล็กคือสามร้อยห้าสิบบาทเราส่งลงส่งฟรีเลย
ครับ ครับ
สำหรับกล่องเล็กขนาดทดลองสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแต่ปลายทางก็บวกเพิ่มสั่งซื้อกับตัวแทนเอาเลย
โอเคครับ
นะคะแต่มันมีกล่องใหญ่แต่ถ้าใครยังไม่เคยลองไม่ต้องซื้อกล่องใหญ่เอากล่องเล็กไปลองก่อนดีค่อยกลับมาซื้อแต่ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อนะคะแต่ทุกคนที่เอาไปทานก็ติดใจกันทุกคนให้รีวิวใต้คอมเมนต์นี้นะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
โอเคค่ะกินก่อนนอนนะคะทุกคน
ครับ